วันนี้เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการรักษารูมาตอยด์นะคะ เรารู้แล้วนะคะว่าการใช้ยาแต่ละชนิดนะคะมีผลข้างเคียงหรือผลดีอะไรมากกว่ากันนะคะเพราะฉะนั้นการรักษาจึงมีความจำเป็นที่จะต้อง มีการตัดสินใจร่วมกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่รักษาตัวเรานะคะ เวลาที่เราแพ้ยาเช่นยาซัลฟาเราก็ไม่สามารถที่จะใช้ซัลฟาซาลาซีนได้หรือคนที่อยากจะมีบุตรนะคะก็ไม่ควรใช้ยาเมโทเทรกเซตนะคะหรือเลฟลูโนไมด์นะคะเพราะฉะนั้นในการรักษาต้องคำนึงถึงว่ายาที่เรารักษานั้นมีผลดีมากกว่าผลข้างเคียงมากน้อยเพียงใดและการตรวจเลือดตรวจปัสสาวะจึงมีความจำเป็นในการประเมินในการใช้ยาของเรานะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันนะคะว่าการรักษาของเราต้องรักษาควบคู่ไปกับอะไรบ้าง